ช่วงนี้ก็ช่วงโควิด หาสมัครงานไสก็บ่ได้ โรงงานเขาก็ไล่หนี จักสิไปเฮ็ดหยัง ก็เลยมาหาตกปลาหาอยู่หากินไปมื้อมื้อนี่ล่ะ
เอ้าก็นี่ที่อ้ายคือจังผมก็ได้ยินข่าวมาว่า กองทัพบกเนี่ย เขาเปิดให้คนที่สนใจ เขาเป็นทหารกองประจำการสามารถสมัครได้เด้
เอ้า ทหารกองประจำการคือหยัง
เอ้าทหารกองประจำการคือพลทหารตั่วหัวหน้า
พลทหารทหารเกณฑ์นี่ติ เอ้า แล้วผมอายุสิบแปดปีคือสิสมัครได้
แล้วอ้ายเดะ อ้ายเพิ่งจับใบดำได้ปีกายนี่ อ้ายคือสิสมัครได้ คือสิหมดสิทธิ์แล้วล่ะ
มันก็ได้อยู่ กองทัพบก เพิ่นเปิดให้ผู้ที่สนใจสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการได้สองห้วงอายุ คือโตนี่แบงค์ อายุสิบแปด ถึงยี่สิบปี กับเจ้าไอวิทย์ อายุยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้าปี กะสมัครเป็นทหารกองประจำการได้ ส่วนผม อายุยี่สิบเอ็ดปี ก็สิได้ไปจับใบดำใบแดง เนี่ยผมตกเบ็ดแล้วเนี่ยผมว่า สิไปออกกำลังกายไปแล่น
เอ้า แล้วสิไปจับใบดำใบแดง คือสิฟิตร่างกายคักแท้
เอ้าหาจับถืกใบแดงเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ต้องฟิตไปแต่เนิ่นๆตั่ว เจ้าเนี่ยอยากเป็นทหาร เจ้าต้องฟิตร่างกายไว้เด้จารย์วิทย์บ่แม่นปล่อยตัว
ข่อยก็ฟิตคือกันได้ มีหอดอาหารบำรุงข่อยนั่นกินคู่มื้อฟิตเปี้ย เอาข่อยอยู่หมู่เจ้าเนี่ยของแท้ ได้การ
ทบรับสมัครชายไทยเป็นทหารกองประจำการกรณีพิเศษทางออนไลน์ การตรวจเลือกทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปี เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรืออายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี เกิดปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผ่านการตรวจเลือกหรือจับฉลากได้ใบดำ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกสี่ ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือหน่วยทหารใกล้บ้าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง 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 สาม สาม หก ห้า เก้า กองการสัสดี ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเรียกเก็บเงินเพราะการสมัครไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
ตกปลาก็บ่ได้ปลา
บ่หมานเลย
บ่สนดอกขอได้ข่อยได้บักพร้าวข่อยก็พอแล้ว